ซ่อมเสร็จแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เป็นแอมที่ใช้ขับเสียงกลาง แหลมนี่ยี่ห้อก็ตามนี้นะเพื่อนๆนะ กลางแหลมเป็นชุดไม่ใหญ่นะ ชุดเล็กนะเพื่อนๆตัวที่มันเสียก็ หลักๆก็คือตัวนี้ ไหม้นะครับเพื่อนๆเนี่ยไหม้จนมองไม่เห็นค่าเลยนะ บอร์ดเกือบทะลุนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้ จะมีค่า สองจุดสอง เค กับ สิบห้า เค เพราะว่า R ตัว R ก็ไหม้แล้ว ค่าที่ติดอยู่กับบอร์ดก็ไม่เห็นแล้วก็ต้องมีวิธีก็มาดู เพื่อนๆเขาที่ยังไม่เสียเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆในสองตัวนี่ตำแหน่งเดียวกันนะนี่ นั่นแหละคือวิธีนะ คือวิธี แล้วก็ R เนี่ยนะเพื่อนๆ R นี่ก็เสียนะเพื่อนๆนะ ขาดไปสองตัว น่าจะสองตัวนี้นะ ขาด แล้วก็ C ห้าพันสองนี่สองตัวมันชอบเสียนะครับเพื่อนๆ C ห้าพันสองเป็น เอ็น พี เอ็น มันชอบเสียแล้วก็ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม เสียไปหนึ่งตัวถ้าสมมุติว่าในเครื่องเนี่ย สมมุตินะถ้ามี ห้าพันสอง อยู่สิบตัว เอ หนึ่งเก้าสี่สาม สิบตัวเนี่ยถ้ามีเกิดอาการช็อตเนี่ย ห้าพันสอง จะเสียเยอะกว่าตลอดนะครับ เกิดการเสียการช็อตในวงจรใน C ห้าพันสอง มันจะชอบเสียเยอะกว่า มาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็ R ตัวนี้ก็ค่า สามร้อยสามสิบ โอห์ม สามวัตต์มันเป็นของหายากเราก็เลยหา หกร้อยแปดสิบ โอห์ม มาขนานกัน ก็ขนานเข้าไปแล้วก็มันก็หารสองนะเพื่อนๆนะก็เหลืออยู่ หกร้อยสี่สิบ พอเอามิเตอร์มาวัดดูดีๆแล้ว เหลือหกร้อย สามสิบหกก็ มันมีค่าคาดเคลื่อนของมันอยู่แล้วนะเพื่อนๆ อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ สมมติว่าร้อยโอห์มเนี่ยมันอาจจะเก้าสิบห้าหรือร้อยห้าก็ถือว่าให้ถูกต้องมีค่าคาดเคลื่อนอยู่ไม่ต้องอะไรมากก็โอเคก็เอาตัวนี้มาใส่ ตัวนี้ก็สามวัตต์ขนานกันเข้าไปก็เพิ่มวัตต์ด้วยลดโอห์มโอห์มลดไปครึ่งหนึ่ง วัตต์เพิ่มไปครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรเกินได้แต่อย่าให้ขาดถ้าขาดเดี๋ยวมันร้อน แล้วก็มี สอง เอ็น ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็ก็เสียนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยแตกเลยนะ วิธีก็คือถ้ามันเสียขนาดนี้นะถ้าเราวัดรู้แล้วว่าเสียขนาดนี้ก็ต้องต้องถอดวัดหมดนะเพื่อนๆเนาะ ถอดวัดหมดในที่นี้คือซีกฝั่งเนี่ยฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ตามคือฝั่งเนี้ยที่มันเสียเนี่ยตัวที่เกี่ยวข้องสองตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็เนี่ยผมวัดหมดเลยนะนี่ พวกเนี้ยวัดหมดเลยถอดวัดลงมันก็เสียหลายตัวอยู่นะ เสียหลายตัวอยู่ ก็ซ่อมเสร็จแล้วมาพูดให้ฟังแนวทางคือถ้าเห็นอย่างนี้ไม่ต้องเสียบไฟรองนะเพื่อนๆถ้าเห็นไหมอย่างเงี้ย ไม่ต้องเสียบไฟวัดไฟหรอกถอดออกมาวัดเลย มัน ส่วนใหญ่มันก็จะเสียอยู่ฝั่งเดียวแหละ ถ้าเสียสองฝั่งก็แสดงว่าคนใช้นี่โหดมาก เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูนะโหดยังไง ถ้ากรณีที่มันกล้าเสียทั้งสองฝั่งก็แสดงว่ามันใช้รีเลย์ แยกฝั่ง อันนี้คือรีเลย์ร่วมรีเลย์ร่วมก็คือฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเสียมันก็จะตัด ตัดพร้อมกันเลยไม่ดังทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาถ้าฝั่งขวาเสียอย่างเดียวก็ ตัดให้ เสียงไม่ออกทั้งสองฝั่ง จะ คนก็ใช้ก็หยุดใช้เพราะว่ามันไม่ดังไม่งั้นก็จะลามไปไกล เอาเปิดสวิตช์ลองดูนะเพื่อนๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเฉยๆ เปิดสวิตช์ ครับ
ตั้งนานที่ ฉันดี